มื้อนี้เขามีเดินขบวนอิหยังกันก็บ่รู้ค่ะพี่น้อง ใส่ชุดนอร์เวย์เดินขบวน แต่ว่าวันที่ อัน โอ้ยนางเมื่อยนางเฮ็ดงานยืนอยู่เทิงโรงแรมค่ะ ได้ยินเสียงก็เลยถ่าย ก็เป็นขบวนน้อยๆจ้ะ เดินอยู่ โวสเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันที่ยี่สิบสองจ้ะ แต่ว่าวันวันชาตินอร์เวย์มันผ่านมาแล้วเดะเขาเดินขบวนอิหยังกันก็บ่รู้ เขาซ้อมดนตรีกัน เขาซ้อม อ่า เขาซ้อมตีกลองนั่นแหละ อยู่โรงแรมอีนางนี่แหละเมื่อวานนี่ บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะ อากาศถือว่าอากาศดีอยู่พี่น้อง บ่ครึ้มบ่บ่ครึ้มฝนบ่ตก แดดออกเป็นระยะระยะ บรรยากาศอยู่ในเมืองโวสวันวันอาทิตย์จ้ะพี่น้อง อีนางเมื่อยอีนางแล่นเฮ็ดห้องพี่น้องมื้อนี้ได้ยี่สิบสองห้อง <laughs> ยืนอยู่เทิงโรงแรม มีบรรยากาศเนาะค่ะเนาะอีนางเฮ็ดงาน อีนางชอบมากเลยค่ะทำงานทำความสะอาดโรงแรมเนาะค่ะเนาะ โรงแรมนี่นะ โรงแรมที่อีนางเฮ็ดนี่ คนบ่วุ่นวายพี่น้อง นะครับ อ่า ปูผ้าปูที่นอนอยู่โรงแรมเขาเขาบ่ได้เขาบ่ได้เน้นแบบตึงตรงตึงคือโรงแรมอยู่ไทย แต่ว่าจะต้องเรียบร้อยเนาะค่ะบ่แม่นยับยูยี่เดี๋ยวอันนั้นอีนางก็จะดึงใหม่ นางยังบ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ห้องนี้มีสี่ที่นอน โชคดีที่ว่าห้องนี้บ่บ่ได้ใช้เตียงสองชั้นนั่นคันว่าห้องไหนมีเตียงสองชั้นนั้นนำโอ้ยพี่น้องเอ้ยใช้เวลา ต้องปีนขึ้นไปปูมันน้อยเนาะค่ะ พื้นที่มันแคบ <laughs> แต่ก็โอเคค่ะ พูดโรงเรียนโรงเรียนเรียนสอนภาษาอีนาง อันนั้น ปั๊มน้ำมัน อีนางมักซื้อกาแฟอยู่ตรงนั้นแหละ เข้าโรงเรียนก็ซื้อกาแฟอยู่นั่นแพงแพงแต่ก็ซื้อกินเด้ <laughs> เขาเดินไปถึงไหนด้วยดิ เดินไปถึงโรงเรียนเดินขบวน พูดแล้วก็มีคนยังฟังน้ำพูนนำ เขาเดินขบวนอีหยังกันวะ อีนางก็บ่ฮู้จักเนาะจ้ะ เออสร้างเขาเถอะพี่น้องเฮ็ดงานต่อ <laughs>
เลิกงานแล้วค่ะพี่น้อง เห็นใส่แจ็กเก็ตตัวใหญ่ๆนี่บ่ได้หนาวเดะ อากาศดีมากเลย แต่ว่าขี้คร้านถืออะนะมื้อเช้า มื้อเช้านี่ใส่มา ย้านมันหนาวอะนะ แต่บ่หนาว จะถอดออกก็ขี้คร้านถือค่ะ เลิกงานแล้วห้าโมงครึ่งบรรยากาศดีมากเลยค่ะบ่มีแดด แต่ก็ มันบ่อากาศ อากาศมันบ่ได้ครึ้มอะ แต่ว่ามันแค่บ่มีแดดซื่อซื่อพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงานสำบายสำบายค่ะ ยี่สิบสองห้องเนาะค่ะเนาะ เสร็จก่อนเวลาอยู่ เสร็จสี่โมง สี่โมงก็ได้ เอ่อ อ่า ดูดฝุ่นอยู่มื้อนี้นะ ดูดฝุ่นชั้นที่อีนางเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้พี่น้อง อั่น ห้อง ห้องหนึ่งลูกค้าเพิ่นลืมไวน์ไว้ เพิ่นลืมเต็มขวดเลยนะ ลืมไวน์ไว้ อีนางก็คิด เอ๊ะ เอากลับบ้านได้บ่น้อหรือว่า หรือว่าเอากลับบ้านบ่ได้ ปกติคันว่า คันว่าเจอกระป๋องโค้ก ขวดโค้กที่มันเต็มเต็มอะนะ ที่ ที่ลูกค้ายังบ่ทันได้กินน่ะนะ หรือว่ากระป๋องเบียร์ ขวดเบียร์น้อยน้อยน่ะ อันนั้นน่ะเราเอากลับบ้านได้อยู่ อีนาง อีนางกล้าเอากลับบ้านอยู่ เขาให้เอากลับบ้านอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ขวดไวน์ ไวน์ขาว ไวน์ขวดหนึ่งเต็มเต็มขวดเลยพี่น้องขา อีนางก็เลยคิดว่า เออ สงสัยลูกค้าเขาคงจะลืมอะแหละ คันว่าเขาซื้อมาแล้วเขาบ่กิน เขาสิซื้อมาเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อีนางก็เลยทักไปถามรุ่นพี่ที่เฮ็ดงาน ที่เฮ็ดงานนำกันนั่นล่ะ ว่าเอากลับบ้านได้บ่ว่าซั้น พี่เขาก็เลยบอกว่าเอากลับบ้านได้อยู่ แต่คันว่า อั่น คันลูกค้าเขาเช็กเอาต์ออกตั้งแต่มื้อวานนี้ เราเอากลับบ้านได้เลย แต่คันว่าลูกค้าเขาเพิ่งเช็กเอาต์ออกมื้อนี้ ให้เราเอาไปไว้ในล็อกเกอร์ก่อน เผื่อลูกค้าเขากลับมาเอาอิหยังประมาณนี้น่ะ พี่น้อง คันว่าลูกค้าเขาบ่กลับมาเอาก็เป็นของเรา แบบว่าเรา แบบว่าเราจองไว้ก่อนอิหยังประมาณนี้น่ะพี่น้อง อีนางก็บ่มั่นใจเนาะ อีนางก็บ่เคยเนาะ อีนางก็บ่มั่นใจ เอ๊ะ เอากลับบ้านได้บ่น้อนี่เนาะ อีนางก็เลยถามหัวหน้า ถามว่าคันว่าอีนางเอาไปไว้ในล็อกเกอร์ก่อน แล้วเผื่อ แล้วคันว่าลูกค้าเขามาถามเอาเลย อีนางให้เขาไปเอาในล็อกเกอร์มันเป็นตาอายเขานะแหมพี่น้องคะ นึก นึกออกบ่ เออ อีนางก็เลยทักไปถามหัวหน้า หัวหน้าก็ตอบช้าช้า <laughs> หัวหน้าเพิ่นก็ยังบ่ตอบอีกจักทีเนาะ อีนางก็จะเลิกงานแล้ว เอาจั่งใดดีน้อ เอาจั่งใดดีน้อ อีนางก็เลยตัดสินใจเอาไป เอาไปให้ อ่า เอาไปไว้อยู่ reception นั่นล่ะพี่น้อง ลูกค้าบ่มาเอาก็บ่เป็นหยังดอกอิหยังประมาณนี้นะ พออีนางเอาไปไว้ปุ๊บ นางย่างออกมา หัวหน้าทักมาบอกว่าเอากลับบ้านได้เลยว่าซั้นพี่น้อง เอ้ย ตอบช้าโพดหัวหน้าก็ได้ บ่เป็นหยังค่ะ ทีนี้อีนางรู้แล้วว่าคันว่าเป็นพวกของดงของดื่มอิหยังที่ลูกค้าเพิ่นยังบ่ทันได้กิน ยังบ่ทันได้เปิดขวดเนี่ย เราสามารถเอากลับบ้านได้เลย แต่คันว่าเป็นของมีค่า ของประดับ ของมีค่าอิหยังนั้น เราต้องเอาไปไว้ที่ reception แล้วก็เขียนเบอร์ห้องเอาไว้เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง ขวดไวน์เต็มขวดเลยแหม ขวดใหญ่น่ะ <laughs> โอ้ย อีนางก็เลย อีนาง อีนางแล้วก็ดีใจ โอ้ย หน้าร้อนก็มีไวน์กินแล้วนี่หว่านี่ บ่ต้องซื้อพี่น้อง <laughs> มายืนรอรถไฟพี่น้อง รถไฟมาหกโมง มื้อวานนี้อีนางเลิกงานไวครึ่งชั่วโมง ปกติอีนางจะต้องเลิกงานห้าโมงครึ่ง แต่มื้อวานนี้เสร็จเร็ว เสร็จเบิดซุอย่างแล้วจะให้รอรถ นั่งรอรถไฟชั่วโมงหนึ่งก็ โอ๊ย อีนางก็เลยกลับบ้านมันเลยห้าโมง รถไฟมาห้าโมงพอดีพี่น้อง รถไฟวิ่งทุกชั่วโมง ชั่วโมงละหนึ่งคันเนาะค่ะ ไปบาลาเกน วิ่งทุกชั่วโมง สี่โมง ห้าโมง หกโมง ประมาณนี้พี่น้อง มื้อนี้อีนาง อีนางก็เลิกงานห้าโมงครึ่ง นั่งรอรถไฟครึ่งชั่วโมง <laughs> รถไฟมาหกโมง ให้พ่อใหญ่ออกมารับอยู่ดาแลค่ะ มื้อนี้จะไปแกงส้มพี่น้อง จะแกงส้มหลายมื้อแล้ว เฮ็ดผักเอาไว้ก็บ่ได้แกงส้มจักที เพราะว่ามันมีกับข้าวเก่าอยู่หั้นนะ เนาะค่ะเนาะ สำหรับ อ่า พี่คนที่ทักเข้ามาถามว่าที่อีนางไปซื้อของตีเป็นเงินไทยเท่าใด บางทีอีนางก็ตัดต่อคลิปอีนางก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะ ลืม ลืมใส่ราคาไทยไปนำอะนะพี่น้อง ราคาตีเป็นเงินไทยนี่คูณสามค่ะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าเงินนอร์เวย์กับค่าเงินบาทไทยเนี่ยมัน มันแล้วแต่ค่าเงินบาทเงินลง แต่ว่าเงินบาทเงินลงบ่หลายดอกพี่น้อง ขึ้นลงก็แค่เศษสตางค์ แต่ว่าหลัก แต่ว่าหลักๆแล้วน่ะจะตีเป็นเงินไทยอยู่สามบาท หนึ่งโครนตีเป็นเงินไทยอยู่สามบาท บางทีเงินลงก็สามบาทห้าสิบสตางค์ สามบาทหกสิบสตางค์ อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง แต่ช่วงไหนเงินขึ้น เงินขึ้นก็จะอยู่ที่สามบาทเจ็ดสิบสตางค์ สามบาท ขึ้นคักคัก ขึ้นคักคักก็แค่สามบาทเก้าสิบห้าสตางค์ บ่เคยถึงสี่บาทพี่น้อง บ่เคย บ่เคยถึงสี่บาทไทยเนาะค่ะ ขึ้นคักคักจะอยู่แค่สามจุดเก้าสิบ สามจุดเก้า สามบาทเก้าสิบสตางค์ อิหยังจะอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ <coughs> แล้วก็ อั่น ค่าใช้จ่ายรายเดือนสำหรับซื้ออาหาร มัน มันบ่แน่นอนพี่น้อง มันบ่ตายตัวสำหรับครอบครัวอีนางบ่ตายตัวค่ะ ครอบครัวอีนางนี่ บ่ได้ซื้อกับข้าว อ่า จั่งใดล่ะ อีนางจะบอกจั่งใดล่ะ ก็คือซื้อทุกอาทิตย์ อาทิ อาทิตย์ละนิดนิดหน่อยหน่อย บางมื้อก็อันนั้นเบิดอย่างสองอย่างก็ซื้อ บางทีออกไปข้างนอกก็ซื้อติดมือเข้ามาอิหยังประมาณนี้เด้อพี่น้อง แต่คันว่าช่วงไหนที่บ่ได้ซื้อสองอาทิตย์ก็บ่ได้ซื้อเลยก็มีแบบนี้น่ะพี่น้องคะ ส่วนเงินอัตราเงินตีคร่าวคร่าวมันบอกบ่ได้ค่ะ อันนี้พ่อใหญ่เพิ่นเป็นคน อ่า จ่าย จ่ายในการ จ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างน่ะพี่น้อง อีนางเฮ็ดงานเงินออกก็โอนให้เลาเป็นรายเดือนแค่นั้นค่ะ แล้วแต่เลาจะไปจัดแจงเอาเองว่าซื้อนั้นซื้อนี้เนาะค่ะ พ่อใหญ่เลาเป็นคนซื้อเป็นคนจ่าย อีนางก็อยากได้หยังอีนางก็ซื้อ พ่อใหญ่เพิ่นก็จ่ายอิหยังประมาณนี้นะ เพราะว่าเป็นหยังอีนางจะต้องให้พ่อใหญ่อีนางเว้าไปหลายคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่นำกันต้องช่วยเหลือกัน อั่น พอเรา ตอนที่เรายังบ่ทันได้มีงานเฮ็ดเนี่ย อ่า สามีเราก็เป็นคนรับผิดชอบใช้จ่ายทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ทั้ง ทั้งของในบ้านแล้วก็ของส่วนตัวของเรานำ ทั้งของอยู่บ้าน คนทางบ้านไทยนำอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง แต่พอเราเฮ็ดงานได้แล้ว มีรายได้แล้ว เราก็ต้องช่วยสามีเราเนาะค่ะเนาะ ส่วน อ่า อ่า ค่า ค่าใช้จ่ายอยู่ทางครอบครัวไทยอีนางก็เป็นคนจัด จัดแจงเองเบิดซุอย่างเนาะค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายอยู่บ้านนี่อีนางเฮ็ดงานได้รายเดือนอีนางก็โอนให้เลาเลยเนาะค่ะเนาะ โอนให้เลาไปส่วนหนึ่ง ค่า ค่าใช้จ่ายทุกอย่างพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปจัดแจงเอาเองเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง <coughs> นั่งหาหม้องนั่งก่อน โอ้ย อากาศดีคักค่ะ ที่จริงบ่ต้องใส่ก็ได้เดะแจ็กเก็ตเนี่ย ใส่เฮ็ดหยัง <laughs> เฮ้ย ไข้หวัดอีนางก็ยังบ่ทันได้หายดีดอกพี่น้อง ยังมีน้ำมูก ยังคันคอ ยังมีน้ำมูกอยู่ แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้เป็นไข้แบบหนาวสั่น ตัวร้อนปวดหัวบ่แม่นเนาะค่ะเนาะ เป็นไข้หวัดธรรมดา หวัดฝน ตากฝน ตากฝนซุมื้อ ช่วงที่อาทิตย์ที่แล้วที่ฝนตกซุมื้อน่ะพี่น้อง บรรยากาศครึ้มแล้วก็ฝนตกน่ะ ตากฝนซุมื้ออีนางน่ะ บ่ได้ใส่หมวก บ่ได้กางร่ม บ่ได้กางร่ม เออ บ่ได้กางร่มนั่นล่ะ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ใส่อิหยังเกาะ โอ้ ลืมชื่อตัวละแนวกันฝนน่ะพี่น้อง ร่มบ่ เอ้า อีนางลืมชื่ออีหลีเดะนี่ ร่ม เออ ร่มแหละที่ว่า ร่มนั่นแหละ เราลืมชื่อตัวล่ะ <laughs> รอรถไฟยาวยาวไป อยากกินกาแฟตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่น้อง เนสกาแฟก็บ่ได้ไปซื้อสักที เสียดายเงิน <laughs> โอ๊ย